พี่พีท
ขา
ที่โรงพยาบาลพี่พีทเนี่ย เปิดศูนย์ความงามมา 1 ปีแล้วเนาะ
ใช่ครบ1 ปีไปแล้ว
นั่นก็คือเรียกสั้นๆว่า
Kasemrad Plastic Surgery
มีสั้นเหรอคะสั้นๆว่า
ใช่ KPS ครับ
โอเค KPS นั่นเองนะคะ แล้วจะบอกว่าตอนนี้นะคะ ครบรอบ 1 ปีนะคะ ก็เปิดสาขาเพิ่มเติมเข้าไปอีกด้วย
ใช่ที่รามคำแหง
บอกเลยว่าโปรจึ้งมากๆ ใครพลาดช่วงนี้ไปไม่ได้เด็ดขาดเลย
จริงๆเรามีโปรลดน้ำหนัก ที่ดีมากครับก็ถ้าใคร BMI เกิน 30 เนาะเราก็จะแนะนำว่ามันมีการตัดกระเพาะซึ่งเรามีทีมแพทย์ที่พร้อมมากซึ่งจะบอกว่าทีมแพทย์ของเราอ่ะ เก่งมากนะครับในเรื่องของการตัดกระเพาะแต่ถ้าใคร BMI ประมาณ 20 กว่า ปลายๆเนาะยังไม่ถึง 30 ก็แนะนำใส่บอลลูนครับซึ่งบอลลูนเนี่ยจะบอกว่าไม่มีบาดแผลนะครับเป็นวิธีที่ไม่เจ็บตัวเลย
HIFU นะคะ แก้มกับเหนียงเนี่ย ราคาเนี่ยก็คือเริ่มต้น 5,900 บาทเท่านั้น และยังไม่หมดนะ สมมติว่าเลเซอร์หน้าใสอย่างเงี้ยนะ ก็คือง่ายๆเลยก็คือซื้อ 1 แถม 1 ในราคาแค่ 1,990 บาท หรือจะเป็น Snow White ดริปผิวนะคะแบบให้ผิวขาวผิวสวยนะคะ ก็แค่ 999 บาท หรือสุดท้ายจะเป็นฟิลเลอร์เกาหลี ฟิลเลอร์เกาหลี ราคาก็แค่ 8,900 บาท
ใช่ครับ
ก็จริงๆแล้วก็คือเรียกได้ว่าเป็นศูนย์ความงามที่ครบจบแล้วก็ปลอดภัยอีกด้วยเนาะเพราะว่าอยู่ในโรงพยาบาลนั่นเองนะคะ ก็ใครสนใจนะคะก็สามารถไปได้ที่
KPS นะครับที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลหรือที่โรงพยาบาล Kasemrad Ramkhamhaeng นะครับ
แก้มบุ๋มมั่นใจสวยปลอดภัยกับ KPS Kasemrad Plastic Surgery ค่ะ